สวัสดีครับ มาร์คจากช่อง Mark no Nihon Tabi นะครับวันนี้เป็นวันที่2นะฮะที่อยู่ที่ญี่ปุ่นนะฮะวันนี้เราจะพาไปที่จังหวัดกุนมะกันนะฮะหลายคนน่าจะเคยไปที่คุซัตสึออนเซ็นนะหรือใครไม่เคยก็ลองไปดูได้ที่นั่นก็เป็นที่ออนเซ็นที่ดีที่หนึ่งนะฮะแต่วันนี้ผมไม่ได้พาไปคุซัตสึออนเซ็นนะฮะวันนี้ผมจะพาไปที่ Takaragawa Onsen นะฮะซึ่งเราสามารถนั่งรถไฟชินคันเซ็นนะฮะจากอุเอโนะไปที่โจโมโคเกนเสร็จแล้วก็เขาจะมีรถ shuttle bus ไปถึงที่ Takaragawa Onsen นะฮะเพื่อนๆที่จองทาง Agoda หรือว่าจองผ่านเว็บตรงนะฮะเมื่อจองเสร็จแล้วเราสามารถทักแชทไปเพื่อจองรอบรถบัสได้เลยฮะเพื่อเดินทางไปที่ Takaragawa Onsen ไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะจองฟรีนะฮะก็เดี๋ยวพาไปดูนะฮะว่าวันนี้เป็นยังไงฮะแต่ก่อนอื่นเลยเช้านี้ผมก็มาขอรีวิวโรงแรมโทโยโกอินคุรามาเอะหมายเลข1กันอีกรอบหนึ่งนะฮะวันนี้เช้านี้ผมไปกินข้าวมานะอย่างที่บอกไปเมื่อวานนะฮะว่าแบบที่นี่อาหารเช้าฟรีนะฮะฟรีนอกจากถูกกว่าโรงแรมทั่วไปแล้วยังอาหารเช้าฟรีอีกเป็นไลน์บุฟเฟ่ด้วยนะฮะตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะถ่ายวิดีโอมาให้ดูนะแต่แบบพื้นที่ที่รับประทานอาหารมันค่อนข้างเล็กนะฮะแล้วก็กลัวรบกวนชาวบ้านชาวช่องคนอื่นเขาด้วยนะฮะก็เลยเลือกที่จะถ่ายรูปมาฝากนะ ตัวบุฟเฟ่อาจจะไม่ได้มีรายอาหารเยอะนะฮะแต่ว่ามันฟรีก็ทานได้ฮะแล้วก็มีทั้งแบบกินที่นี่หรือแบบใส่กล่องฮะเผื่อใครแบบมี plan ไปเที่ยวตอนเช้านะฮะรีบไปไม่มีเวลาทานนะก็สามารถใส่กล่องแล้วไปนั่งกินบนรถไฟได้นะฮะโอเคฮะสำหรับวันนี้การเดินทางจะสนุกแค่ไหนก็ไปชมกันฮะ
ครับตอนนี้เรากำลังเดินไปกันที่สถานีทาวารามาจินะฮะเพื่อนั่งรถไฟไปยังสถานีอุเอโนะเพื่อเดินทางไปที่โจโมโคเกนนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราใช้ Tokyo Wide Pass ในการเดินทางจากอุเอโนะไปโจโมโคเกนนะฮะสำหรับใครที่จอง JR East มาเอ้ยจอง Tokyo Wide Pass มาจากเว็บ JR East เดี๋ยวจะพาไปดูด้วยนะฮะว่าเขาแลกพาสกันที่ไหนนะฮะ
สำหรับเพื่อนๆที่ซื้อตัวของ Tokyo Wide Pass มาทางเว็บ JR East นะฮะ ให้เรามาหาเครื่องที่มีตัวของเครื่องอ่านพาสปอร์ตนะฮะ ซึ่งตามสถานีใหญ่จะมีอยู่แล้วฮะ ให้กด read QR code นะฮะ และให้เราสแกน QR code ที่ได้มาจากตัวของเว็บนะฮะ เสร็จแล้วระบบจะขึ้นมาว่าโอเคที่เราจองไว้คือ JR Tokyo Wide Pass นะฮะ แล้วก็จะมีถึงขบวนทั้งหมดที่เราจองไว้ก็จะขึ้นมาเหมือนกันนะฮะ ให้เรากด confirm เสร็จแล้ว ระบบจะให้เราทำการสแกนตัวของพาสปอร์ตนะฮะ ให้เราสแกนตัวของพาสปอร์ตไปยังที่เครื่องด้านข้างนะฮะ เมื่อสแกนเสร็จแล้วเราก็จะได้ ticket ออกมาฮะ ง่ายและสะดวกมากเลยใช่ไหมฮะ ครั้งหน้าใครจะใช้ Tokyo Wide Pass ก็ลองซื้อและจองผ่านทางเว็บไซต์ JR East ดูได้นะฮะสำหรับวิธีการซื้อและจอง Tokyo Wide Pass ผ่านทาง JR East ผมเคยทำคลิปแยกไว้แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ เนื่องจากตอนนี้เวลายังเหลือนะฮะ แล้วก็เรายังมี JR Tokyo Wide Pass แล้ว ซึ่งทำให้เราสามารถนั่งตัวของยามาโนเตะไลน์ได้ฟรีๆนะฮะ ดังนั้นผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่หนึ่งก่อนพาไปที่กุนมะนะฮะ ซึ่งนั่นก็คือที่ศาลเจ้า Kanda Myoujin นะฮะ เพื่อนๆสามารถลงที่สถานีอากิฮาบาระแล้วก็เดินมาได้เลยนะฮะ ระยะทางประมาณ 800 เมตรฮะ สำหรับศาลเจ้า Kanda Myoujin นะฮะมีอายุยาวนานกว่า 1,300 ปี ถูกสร้างขึ้นมาในปี 730 นะฮะบริเวณที่เรียกว่าโอเตะมาจินในปัจจุบันนะฮะก่อนจะย้ายมาตั้งอยู่ที่ปัจจุบันนะฮะในช่วงสมัยเอโดะนะฮะโดยโชกุนโทกุกาวะเอียยาสึเคยมาสักการะที่ศาลเจ้านี้อีกด้วยฮะ นอกจากนี้ฮะศาลเจ้านี้ยังเป็นที่นิยมของเหล่า IT ฮะเป็น dev โปรแกรมเมอร์ทั้งหลายแหล่ฮะเพราะที่นี่มีเครื่องราง IT ขายนะฮะพกแล้ว deploy ไม่ล่มนะฮะเขียนโค้ดไม่มี bug ฮะ QA ไม่ต้อง test นะฮะ หยอกหยอกฮะต้อง test ฮะ และล่าสุดผมไม่ได้มา Kanda Myoujin ประมาณเกือบ 2 ปีฮะตอนนี้ที่นี่มีน้องม้าแคระนะฮะน้องชื่อว่าอาการีฮะใช่ฮะที่เป็นพัดลมฮะนั่นมันฮาตาลีแฮโอเคฮะมีน้องม้าสุดน่ารักฮะก็มาลองดูกันได้ด้วยฮะ เมื่อใกล้ถึงเวลานะฮะเราก็กลับมาที่สถานีอุเอโนะฮะเพื่อขึ้นชินคันเซ็นไปลงที่สถานีโจโมโคเกนนะฮะ ตอนที่เพื่อนๆจองรถบัสกับทางโรงแรมนะฮะโรงแรมจะมี option ให้เพื่อนเลือก2ทางนะฮะคือมารับตอนบ่ายโมงกับ3โมงนะฮะ ซึ่งทางโรงแรมก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวขบวนรถไฟนะฮะว่าเพื่อนๆควรนั่งขบวนรถไฟไหน ซึ่งเพื่อนๆสามารถจองตามที่โรงแรมแนะนำได้เลยนะฮะหรือจะว่ามาก่อนก็ได้นะถ้าอยากมาชมบ้านเมืองที่โจโมโคเกนนะเพราะว่าที่นี่ค่อนข้างมีความเป็นชนบทนิดหน่อยฮะ สถานีโจโมโคเกนค่อนข้างเล็กนะฮะเพื่อนๆไม่หลงแน่นอนฮะอันนี้ออกมาทางทิศตะวันออกฮะซึ่งเดี๋ยวทาง shuttle bus จะมาจอดที่นี่เพื่อรับเรานะฮะ แล้วก็ที่สถานีโจโมโคเกนฮะมีร้านอาหารร้านเดียวฮะเป็นร้านโซบะถ้าเพื่อนๆหิวแนะนำว่าให้ทานก่อนนะฮะเพราะว่าถ้าไปถึงโรงแรมแล้วอาจจะออกมาหาของทานยากนิดนึงนะฮะซึ่งราคาไม่ค่อยแพงนะฮะอันนี้อย่างที่ผมทานเป็นคิซึเนะโซบะฮะราคาแค่400กว่าเยนเท่านั้นเองฮะ อันนี้เวลายังเหลือนะผมก็เก็บภาพรอบๆสถานีโจโมโคเกนมาฝากฮะ ซึ่งเมื่อใกล้ถึงเวลานะฮะรถบัสก็จะมารอรับเรานะฮะซึ่งตัวรถบัสอาจจะเห็นว่าเล็กนิดนึงนะฮะแต่ถ้าเพื่อนๆมีสัมภาระก็สามารถพกมาได้นะฮะรถไม่ได้มีคันเดียวฮะอันนี้จะมีอีกคันหนึ่งตามหลังมาฮะดังนั้นไม่ต้องกลัวฮะว่าพกสัมภาระมาแล้วจะไปไม่ได้ฮะไปได้แน่นอนฮะ เดินทางกันประมาณ 45 นาทีฮะเราก็จะมาถึงที่ takaragawa Onsen นะฮะเมื่อมาถึงก็จะมีเจ้าหน้าที่โรงแรมฮะรอรับเช็คอินเราอยู่แล้วฮะ แน่นอนฮะว่ามาแช่ออนเซ็นเราต้องได้ใส่ชุดยูกะตะนะฮะ เมื่อทำการเช็คอินเสร็จแล้วเราก็มาหยิบชุดยูกะตะตามไซส์ขนาดของเพื่อนๆได้เลยฮะว่าเพื่อนๆตัวสูงแค่ไหนก็เลือกชุดยูกะตะตามนั้นได้เลยฮะ
ครับสวัสดีจาก takaragawa onsen นะฮะในที่สุดเราก็มาถึงนะหลังจากที่เราเดินทางกันอย่างยาวนานนั่นเองนะฮะก็ที่นี่เป็นออนเซ็นกลางแจ้งนะฮะในจังหวัดกุนมะนะฮะถ้าพูดถึงออนเซ็นในจังหวัดกุนมะนะหลายๆคนก็จะไปนึกถึงคุซัตสึออนเซ็นนะแต่เรายังมีที่ด้วยที่ takaragawa onsen นะจุดเด่นก็คือเป็นออนเซ็นกลางแจ้งนะฮะแล้วก็มีทั้งในร่มด้วยเหมือนกันและที่พิเศษกว่านั้นคือหลายๆคนเนี่ยอยากแช่ออนเซ็นแต่กลัวว่าแบบต้องแก้ผ้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมบอกเลยที่นี่หมดปัญหาเรื่องนั้นฮะเพราะที่นี่เขาจะมีชุดพิเศษให้ใส่ฮะถ้าผู้หญิงก็จะเหมือนกระโจมอกแต่ถ้าผู้ชายก็คือไว้ปิดส่วนล่างฮะดังนั้นเราสามารถไปแช่ออนเซ็นที่นี่ได้อย่างสบายใจนะฮะไม่ต้องกลัวใครเห็นทั้งนั้นเลยนะฮะก็สำหรับใครที่อยากมาแช่ออนเซ็นนะฮะที่จังหวัดกุนมะนะฮะก็แนะนำ takaragawa onsen อีกที่หนึ่งนะฮะลงที่สถานีโจโมโคเกนแล้วก็นั่งรถ shuttle bus มาได้ฟรีๆเลยนะฮะ
แน่นอนฮะว่าเราไม่สามารถถ่ายรูปในออนเซ็นได้ฮะแต่บอกเลยว่าวิวสวยมากเพราะนี่คือออนเซ็นกลางแจ้งท่ามกลางธรรมชาติบนภูเขานะฮะบอกเลยว่าวิวดีมากฮะอันนี้ก็ได้แต่เก็บภาพบรรยากาศรอบๆออนเซ็นมาฮะซึ่งบอกเลยว่าสวยมากฮะใครสายถ่ายรูปฮะแนะนำมาที่นี่ก็อย่าลืมมาถ่ายรูปฮะมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะฮะสวยทุกมุมเลยฮะ สำหรับอาหารเย็นนะฮะตอนที่เพื่อนๆจอง shuttle bus นะฮะทางโรงแรมจะถามว่าเราแพ้อะไรไหมฮะเพื่อเตรียมอาหารให้ไม่มีสิ่งที่เราแพ้นะฮะซึ่งอาหารมื้อเย็นฮะจะเป็นเซตไคเซกินะฮะซึ่งราคาอาหารนี่รวมอยู่ในตัวของราคาโรงแรมแล้วนะฮะดังนั้นเราไม่ต้องจ่ายเพิ่มฮะยกเว้นแต่เพื่อนๆอยากดื่มเครื่องดื่มมีฟองนะฮะอันนี้ต้องจ่ายเพิ่มนะฮะ บอกเลยว่าอาหารเย็นนี่อร่อยทุกเมนูครับ ในช่วงที่เพื่อนๆไปทานอาหารเย็นนะฮะโรงแรมก็จะมาทำการปูของฟุตงไว้ให้เพื่อสำหรับนอนนะฮะบอกเลยว่าแบบได้ feel ญี่ปุ่นมากๆฮะได้สมกับมาพักเรียวกังที่แท้ true ฮะ
ครับสวัสดีเช้าวันที่3ฮะเรายังอยู่ที่ takaragawa onsen นะฮะก็ตอนนี้ฮะก่อนไปทานข้าวเช้ากันผมมารีวิวชุดที่เราใช้ไปใส่แช่ออนเซ็นแล้วกันนะมันก็เป็นผ้ายาวๆผืนหนึ่งที่มีเชือกอยู่4อันนะฮะก็หลักๆการใส่ผมก็ไม่แน่ใจหรอกว่ามันต้องเอาแบบด้านไหนไว้ด้านไหนถึงจะถูกนะแต่ผมเข้าใจว่าแบบใส่แล้วก็ มัดรอบตัวอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีเชือกฮะแล้วก็เชือกผูกเอาไว้ฮะเสร็จแล้วเราก็จะเอาชุดยูกาตะใส่ครอบไว้ฮะแล้วก็ไปแช่ออนเซ็นนะพอถึงที่ออนเซ็นเราแค่ถอดชุดยูกาตะออกฮะเขาจะมีตะกร้าวางไว้ให้แล้วก็ใส่ในตะกร้าแล้วก็จะเหลือแค่ผ้าตัวนี้ฮะใส่ลงแช่ออนเซ็นได้เลยนะฮะ
ครับแล้วก็ตอนที่เราแช่ออนเซ็นเสร็จฮะเราขึ้นมาแล้วก็ผ้าตัวนี้ฮะเขาจะมีเครื่อง spin เขาเรียกว่าอะไรนะเครื่องปั่นแห้งนะเอาไว้ปั่นแห้ง ประมาณสัก5 นาที 10 นาทีมันก็แห้งแล้วนะแล้วก็ใส่ชุดยูกะตะแล้วก็กลับมาที่พักได้เลยฮะเพื่อว่าเผื่อเราไปแช่ออนเซ็นอีกเราก็ยังใช้ผ้าตัวนี้ในการที่จะใส่แล้วก็ไปแช่ออนเซ็นต่อได้นะฮะโอเคฮะสำหรับเช้านี้ก็เริ่มหิวแล้วฮะอยากรู้จังเลยว่าที่ออนเซ็นเขาเตรียมอาหารเช้าอะไรไว้ให้ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันฮะ
สำหรับอาหารเช้านี้ทางโรงแรมได้เตรียมเป็นเซตเบนโตะให้นะฮะ แต่ผมคิดว่ามันไม่ใช่เบนโตะ มันคือเบนโตะ เพราะว่ามันเยอะแล้วก็มีหลายอย่างมากทั้งของคาวแล้วก็ของหวานตบท้ายฮะ อันนี้ตอนเช็คเอาท์ผมมาสังเกตว่าตรงที่ล็อบบี้นะฮะ จะมีแผนที่โลกนะฮะ แล้วก็มีให้คนที่มาพักมาปักหมุดว่ามาจากประเทศไหนกันฮะ ซึ่งบอกเลยว่าประเทศที่มาเยอะสุดนี่ผมคิดว่าเป็นประเทศนี้แน่นอนครับ ประเทศอะไรก็ไม่รู้ตรงตะวันออกเฉียงใต้เอเชียเนี่ยฮะ แบบเยอะมากขนาดยุโรปกับอเมริกายังไม่เยอะเท่านี้เลย เป็นยังไงกันบ้างครับกับวันที่ 2 ของการเดินทาง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ